วันนี้เรามาปลูกผักกันดีกว่าทุกคนอยู่กันใน map Grow a Garden นะคะเป็น map ผีนั่นเอง จะเป็นยังไงก็ก่อนจะมารับชมอย่าลืมตั้งใจรับชมกันด้วยนะ ใช่แล้วล่ะเด็กน้อย ฉันสตีฟนะก็อยู่ตรงไหล่แกนะ ยินดีที่ได้รู้จักนะทุกคน ไปลุยกันเลยดีกว่า ได้เลยครับ มาถึงปุ๊บก็ต้องซื้อเมล็ดก่อนนี่ ซื้อแครอทดีกว่านะครับ ซื้อแครอทมาสองอันนั่นเอง นี่แล้วก็ชุบชุบชุบนี่ตอนนี้ฝนตกด้วยกำลังดีเลย เพราะจะทำให้เราไม่จำเป็นต้องรดน้ำนั่นเอง แต่ว่าเราเก็บหอยทากดีกว่า มีหอยทากด้วยดูดิโอ้โหอย่างแจ๋ว นี่เรามาเติมน้ำดีกว่า เติมน้ำในอ่างนั่นเอง ชืบมาเติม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 ก่อนเลย ดูจากขวาล่างนะครับ นี่เป็นไงล่ะหกสิบเปอร์แล้ว สุดยอดไปเลย ชืบค่อยๆเติมไปเรื่อยๆ แบบนี้ นี่แต่ตอนนี้ฝนตกนะครับ ก็เลยทำให้เรานั้นไม่ต้องรดน้ำนั่นเอง แต่เราก็เก็บหอยไปก่อนนะครับ ได้เลยเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะเนี่ย เราช่วยกันสร้างดีกว่านะ ได้เลยครับ เราก็ได้เวลาเก็บผลผลิตแล้วนี่ แล้วเราก็ขายเลยได้มาเจ็ดสิบบาท บวกกับหอยทากไปด้วยนั่นเอง นี่แล้วเราก็ซื้อสตรอเบอรี่มั่งดีกว่า แล้วก็บลูเบอรี่เลย แล้วก็สตรอเบอรี่อีกหนึ่งอันนะครับ ผลผลิตเราค่อยๆซื้อทีละนิดนั่นเองแบบนี้นี่อยู่ในมือเราแล้ว แล้วก็ปลูกเลย ชึบชึบชึบปลูกแบบนี้รดน้ำด้วยนี่รอให้มันโตเจริญเติบโตนั่นเอง แต่เหมือนจะเจริญเติบโตช้าไปหน่อยเนี่ยแต่ไม่เป็นไรเรามาเก็บหอยทากรอ ชึบหอยทากชึบสามารถออกจากตรงนี้ได้ไหมอุ้ยออกได้ด้วยโอเคมาผจญภัยในโลกอันกว้างใหญ่ดีกว่า จะมีอะไรให้เราน่าค้นหาหรือเปล่านะ ดูกันหน่อยซิว่าเราจะเจออะไรที่มันสวยๆงามๆหรือเปล่า คงจะไม่มีนะเด็กน้อย โอเค ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ นั้นก็มาเก็บผลผลิตกัน นี่แป๊บเดียวก็ได้แล้วรวดเร็วมาก ตอนกลางคืนแล้วหูยกลางคืนนี้มันน่ากลัวจริงๆเลย แต่มีไฟอยู่ในทุ่งหญ้าอเมซอนนะเนี่ย ใช่แล้วล่ะ มีไฟอยู่ในสวนน่ะ ใช่แล้วครับ สุดเจ๋งนี่เราก็เก็บเลย เก็บเก็บเก็บสตรอเบอรี่นั่นเองดี ขายกันเลยชืบหูได้มาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท อุ๊ย แครอทอ๋อมันเกาะหลังเราทุกคน แครอทผี เวลาโอ้โหตัวเบิ่มอยู่ไหนละเมื่อกี้เจออยู่ map map จุดไฟก่อน อยู่ไหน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  อยู่ไหนครับ เมื่อกี้เห็นอยู่ map map น่ากลัวจริงโอ้โหมันเกาะเราได้ด้วยดี มันมาแล้วดูดิทุกคนตัวเบิ่มวิ่งนี่อุ้ยวิ่งเข้าบ้านแล้ววิ่งเข้าบ้านอุ้ยมันเกาะเข้าบ้าน เวลามันเกาะเข้าบ้านได้ อ่าจะกินแกไอ้กระจอกลาก่อนโหยโหดจริงมาแล้วมาแล้วมาแล้วดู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 มันวิ่ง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 มาสองตัวเลยอุ้ยเราเข้าบ้านนี่มาเข้าบ้านแล้วดีเข้ามาไม่ได้เลยนี่ทุกครั้งที่เราเลือดลดเราสามารถเข้ามาในบ้านได้นะครับ แล้วเราก็จะเลือดเพิ่มนั่นเอง นี่พอเราเลือดลดโอ้ยมันเปิดประตูเข้ามาเองเลย โอ้โหโหดจริง ในบ้านก็ไม่ปลอดภัยอีกต่อไป ในบ้านก็ไม่ปลอดภัยอีกต่อไปนะครับจังหวะนี้ เฮ้ยโหดจริงโอ้โห <laughs> อย่าโหดโหดจริง โหดเหี้ยม อุ้ยมันเข้ามาในบ้านโอ้โหนึกว่าจะหายไปแล้วนะเนี่ยไม่เป็นไรอยู่ในบ้าน เลือดเราลดน้อยนะครับโอ้โหแครอทผีสิง เราซื้อบลูเบอร์รี่ไม่สนใจแครอทละ มะเขือเทศด้วยบลูเบอร์รี่อุ้ยอุ้ยโอ้โหเลือดเริ่มลดเยอะขึ้น โอ้ย โหดมากเลยอะเด้ ซื้อผลผลิตก่อนนี่ซื้อเมล็ดแล้วก็เข้ามาหลบอยู่ในบ้านให้เลือดเพิ่มดีกว่า ตอนนี้เราเลือดน้อยแล้วเราโดนกินนั่นเองรอเช้านะครับทำไมสวนแห่งนี้มันน่ากลัวจริงๆนี่มันสวนอะไรเนี่ยมัน Grow a Garden จริงๆหรือเปล่าเนี่ยเป็น map ผีจริงด้วยมีแต่ผีทั้งนั้นเลยผีแครอทนั่นเองโถเอ๋ยน่ากลัวจริง เมื่อไหร่จะเช้านะเนี่ย ข่มตานอนหรือเปล่านะจ๊ะมีเตียงด้วยนอนได้ไหมไม่ได้ นี่แต่ว่าคงจะไม่มีอะไรแล้วล่ะตอนนี้ น่าจะสถานการณ์ปลอดโปร่งละเรามาปลูกเมล็ดดีกว่า ชื้อปลูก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 แบบนี้ นี่รดน้ำเลยชึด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  ระหว่างนี้เราก็ไปตักน้ำรอดีกว่านะคะไปตักน้ำกัน ตักน้ำเต็มแล้วสุดเจ๋งนี่เราก็กลับไปดูแปลงผักเราดีกว่าน่าจะ ออกผลผลิตเรียบร้อยแล้วนะเราจะได้ขายแล้วก็ไปซื้อของใหม่ๆนั่นเอง เหมือนจะช้าอยู่เหมือนกันนะเนี่ยกว่าจะโตได้นะเนี่ยใช้เวลานานเหมือนกันนะเนี่ยโอเคเก็บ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  อีกแปดสิบแปดสิบเก้าเก้าสิบเปอร์แล้วเก้าสิบเปอร์แล้วนี่เรารอแล้วรอแล้วรอเล่ารอแล้วรอเล่านั่นเองมาเลยครับดีเงินเราจะค่อยๆเพิ่มขึ้นแล้วสุดเจ๋งชืบได้เงินมาสี่ร้อยสามสิบนั่นเองเราเอาไปซื้อของดีกว่านะครับนี่เราควรจะซื้อนี่ดีกว่าสองร้อยเพื่อขายเมล็ดแพงขึ้นนั่นเองไม่ใช่ขายเมล็ดแพงขึ้นเองโง่เงินจากการขายสินค้าเราจะขายได้แพงขึ้นน่ะ โอ้ยอดไปเลยแล้วก็ซื้อกุญแจสีม่วงมาด้วยหลายคนอาจจะมีความถามนะครับว่ากุญแจสีม่วงนี้เอาไปทำอะไรได้ก็คือเอาไปปลดล็อกแปลงผักนั่นเองแล้วแปลงผักนี้จะทำให้เรานั้นจะทำให้เรานั้นได้ผลผลิตเร็วขึ้นนะครับทุกครั้งที่เราปลูกนั่นเองนี่ตอนนี้เงินเราเหลือสามสิบบาทแต่ก็ยังดีกว่าไม่เหลืออะไรเลยยังพอได้แครอทกับสตรอเบอรี่แล้วก็แครอทนั่นเองอ่าอย่างนี้แหละนี่แล้วเราก็มาปลูกกันต่อเนื่องเลยดีกว่าแปลงผักที่สองแปลงผักแรกเราไม่สนใจละเพราะว่าแปลงผักแรกนั้นมันทำให้เราช้านั่นเองแต่แปลงผักนี้จะเร็วกว่าเดิม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สุดเจ๋งไปเลยนี่เราปลูกแล้ว เตรียมตัวเก็บผลผลิตดีกว่า ตรงนี้คืออะไรครับ ไปดูกันดีกว่านะครับ ตรงนี้นะ ชืบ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 ตรงนี้เหมือนจะเป็นเพื่อนตายก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เราจะมาช่วยเพื่อนตรงนี้นั่นเอง อ่าโอเค แต่เราเล่นคนเดียวนะครับ สามารถเล่นได้หลายคนนะครับ จริงๆแล้ว แต่เราอินดี้เกินไปหน่อย เราคนเดียวนั่นเองผจญภัยในโลกอันกว้างใหญ่ อย่าลืมฉันอีกคนนึงเด็กน้อย ฉันก็อยู่ตรงไหล่แกไง โอเคครับสตีฟสุดยอดไปเลย เราเก็บผลผลิตกันดีกว่า เก็บแล้วนี่ ขายกัน ฟื้อโอ้โหเราเคว้งคว้างเหมือนกันนะเนี่ย ใช่แล้วล่ะปกติจะเล่นกับเพื่อนน่ะ แต่เพื่อนเรามึนๆยังไงไม่รู้ เราก็เลยเล่นคนเดียวดีกว่า ใช่แล้วครับ ดีแล้วเราก็ ซื้อเลยสตรอเบอรี่ดีสตรอเบอรี่แครอทบลูเบอรี่นั่นเอง โอ้ยเริ่มสวยงามขึ้นมาแล้วสวนเรา ชึบปุ๊ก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 โอ้โหต้องใช้เวลานานหน่อยหนึ่งนะเนี่ยในการเล่น ใช่แล้วล่ะ แต่มันสนุกมากเลยนะ เพลินมากเลยกับการปลูกผัก ใช่แล้วครับ นี่ ค่อยๆแล้ว ตอนนี้เราขยายแปลงผักมาแล้ว เราได้กำไรมาสองร้อย สี่ร้อย ได้กำไรมาสี่ร้อยแล้วเราก็ เอาไปซื้อกุญแจกับ ซื้อขายของได้แพงขึ้นนั่นเอง นี่ก็เลยทำให้เรานั้นผลผลิตน้อยนิดนั่นเอง แต่ก็ไม่เป็นไรเราจะค่อยๆสร้างไปเรื่อยๆกลางคืนแล้ว หวังว่าคงจะไม่มีไอ้แครอทบ้านั้นมาอีกนะ หวังว่านะจะไม่มีไอ้แครอทบ้านั้นมานะ เดี๋ยวก่อนนะ มีคนอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะ อุ๊ย มีคนนั่งอยู่ตรงนี้ ตรงบ่อน้ำมาดูกันดีกว่าว่าเขาต้องการอะไรนะครับ ต้องการอะไรครับสุดหล่อแครอทเหรอครับ จัดไปครับให้ครับ เรามีแครอทอยู่หนึ่งอันพอดีเราให้เลย ให้ไปแล้วนี่หว่า แต่ว่าต้องการอีกเหรอจ๊ะ ได้เลยนะเราก็จะไป ไว้รอบหน้านะจ๊ะ รอบนี้ต้องขายก่อน รอบนี้ยังไม่ให้นะครับ ต้องการแครอทใช่ไหมได้เลย โอเค แล้วเราไปขายกัน ขายแล้วชึบได้มาสองร้อยเก้าสิบสี่บาทนั่นเอง สองร้อยเก้าสิบสี่บาทก็ซื้ออะไรดีนะ อุ้ย ตัวเบลเริ่ม โอ้โห แครอทยักษ์ โอ้ย มันชนเรากระเด็นเลย ดูดิทุกคน ตัวเบลเริ่ม โอ้โห น่ากลัวจริง โอ้ย เวลา เรารีบซื้อเมล็ดดีกว่า อุ้ย ไม่พอซื้อมะพร้าว แล้วเราซื้อมะเขือยาว บลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ อุ้ย ลืมไปว่าต้องซื้อแครอทให้เจ้านั่น ไว้แล้วเราหลบอยู่ในบ้านดีกว่า ตัวมันเบิ่มเลยดูดิทุกคน โอ้โห สวัสดีครับ สุดหล่อ อุ้ย อุ้ย ยังโหด โอ้โห ตัวเบิ่ม ตัวเบิ่ม ติดเลย ติดเลยอันนี้ แล้วเราไม่สนใจแล้วนะ มาเลย ฉันน่ะอยู่ที่นี่มานานแล้วนะ โอ้โห เสียงโซปราโน่ซะด้วยไง ใช่แล้วล่ะ ฉันอยู่ที่นี่มานานแล้วนะ ฉันจะกินแกไอ้กระจอก มาเลยครับ เราไล่ปลูกผักกันต่อดีกว่า เพราะเจ้านั่นมันติดแล้วอะเด้เราปลูกต่อชุบชุบชุบ กลางวันกลางคืนเราทำงานทั้งวันทั้งคืนน่ะคิดดูดิอย่างหนักหน่วงหนักหน่วงใช่แล้วล่ะเพื่อการเป็นหัวแถวเนี่ยใช่แล้วเพื่อการเป็นหัวแถวเราก็ต้องตั้งใจมากกว่าคนอื่นนั่นเองขยันมากกว่าคนอื่นให้ได้ร้อยเท่าพันเท่าเลยเราจะได้รวยๆร่ำรวยเงินทองซื้อ เราลืมไปว่าเราจะต้องเอาแครอทมาให้คุณเบคอนตรงนี้นี่หว่าแต่เราลืมไปนะนี่เดี๋ยวรอบหน้านะครับรอไปก่อนนะครับคุณเบคอน จะโดนทิ้งนะโอ้โดนทิ้งเหรอครับจากไปแล้วเด้ คุณเบคอนเขาบอกว่าเขาโดนทิ้งนะทุกคนสุดยอดไปเลยเราจะต้องทำยังไงดีเราก็ต้องกดไลค์กด subscribe กดติดตามไงกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะทำให้คุณเบคอนนั้นอารมณ์ดีใช่แล้วครับรวมถึงตัวเราด้วยจะได้ยิ้มแย้มแจ่มใสงดงามนั่นเองนี่ใช้เวลาอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคนะเราเตรียมตัวไปกันเลยชืบ และตอนนี้เรามีกุญแจสีเหลืองแล้วนี่อย่างแจ๋วเรามาปลดล็อกกันดีกว่านะครับฟืบปลดล็อกแล้วดีได้ส่วนนี้แล้วจะทำให้เราโหดขึ้นนั่นเอง อย่างแจ๋วเราได้มะพร้าวมาด้วยแล้วเราก็ได้เมล็ดบลูเบอร์รี่ดีแล้วก็ ไอ้นี่เลยสตรอเบอรี่นั่นเองสุดเจ๋ง นี่แล้วเราก็โอเครดน้ำก่อนนี่รอมันเจริญเติบโตนั่นเองระหว่างนี้อุ้ยมีคุณลุงคนนี้ด้วยทำอะไรครับ เอ็น พี ซี มาขายเมล็ดกล้วยกับเมล็ดมะม่วงโหยเรามีตังค์ไม่พอดิไม่รู้ว่าจะมานะเนี่ยถ้ารู้ว่าจะมาก็คงจะเตรียมตังค์ไว้เรียบร้อยแล้วแต่เราไม่มีตังค์โอเคไม่เป็นไรนะเราก็เติมน้ำก่อนดีกว่านะครับเฮ้ยต้นสตรอเบอรี่เราเติบโตแล้ว นี่เราเก็บเลยเก็บผลผลิตเลยชืบ ชืบหลายคนคงสงสัยว่าต้นสตรอเบอรี่หน้าตาเป็นไงเป็นอย่างนี้นั่นเองดูนี่สุดเจ๋งบลูเบอรี่เป็นแบบนี้นะครับสีม่วงๆนิดนึงสตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่นั่นเองดี เราไปขายกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวต้นนี้เอาไว้ทีหลังต้นนี้เอาไว้ทีหลังนะครับนี่แล้วเราก็มีแครอทด้วยแต่ว่าแครอทนี้เราจะเก็บไว้ให้คุณเบคอนนะครับนี่แต่อันนี้เราก็ได้มาสองร้อยสุดเจ๋งในเมื่อได้มาสองร้อยแล้วเราก็ซื้อมะเขือเทศเลยแล้วก็มะเขือเทศอีกแล้วก็สตรอเบอรี่แล้วกันนะนี่ เรียบร้อยเรามาปลูกกันดีกว่าชื่อไปกันแล้วถือถือเมล็ดเลย แบบนี้นี่สตรอเบอรี่นั่นเอง แห้งเหรอแห้งเหรอแห้งก็เติมน้ำให้นะครับ จังหวะนี้กลางคืนแล้ว หวังว่าคงจะไม่มีอะไรน่ากลัวนะจ๊ะคงจะไม่มีอะไรน่ากลัวนะจ๊ะที่สำคัญพี่ต้องรดน้ำไว้ก่อนนะจ๊ะอุ๊ยต้นนี้ต้นมะเขือ ต้นมะเขือเราได้แล้วดิสุดเจ๋ง ชึบเราก็มาหยิบแครอทดีกว่าเพื่อจะเอาไปให้คุณเบคอนนั่นเอง อุ้ยคุณเบคอน เปลี่ยนไป คุณเบคอน ไม่นะ เวลาฉันจะกินแก ฉันขอแครอทแกนิดเดียวทำไมแกไม่ให้ฉัน มาเลยมาให้ฉันกินซะดีๆโอ้ยมีทั้งแครอทตัวใหญ่กับเบคอน เราหลบในบ้านดีกว่า อุ้ยแล้วแอบมองอยู่ไกลๆดีกว่าแอบมองไกลๆแอบมองไกลๆ ชุบตรงไหน ตรงนี้เหรอชูอยู่ไหนละจ๊ะไปไหนละจ๊ะ ไปไหนละจ๊ะซ้ายมีไหม ซ้ายไม่มีโอเค ดูขวาซิขวามีไหมขวาไม่มีแล้ว โอเค ปลอดภัยแล้วปลอดโปร่งอุ้ยเหมือนต้นมะพร้าวเราจะโตแล้วทุกคนดูดิไกลๆเห็นไหมโอ้โหแจ๋วสุดนี่ ค่อยๆดีขึ้นค่อยๆดีขึ้น เหมือนจะมีมาอีกหรือเปล่านะทำให้เราหวาดระแวงนะเนี่ยส่องไฟฉายเล่นดีกว่า ชื่อหวาดระแวงไปเลยดิ แต่ตอนนี้ผลผลิตเราสมบูรณ์แบบหมดแล้วดูต้นมะพร้าวเราดูดิอย่างใหญ่อะ สวยงามมากแล้วก็มีสตรอเบอรี่แล้วก็ต้นมะเขือนั่นเองเก็บให้หมดเลยเพื่อที่ขายนั่นเอง นี่เราปลูกสักเราปลดล็อกสักสามแปลงนี่ก็โอเคแล้วล่ะแปลงผักเราคงจะไม่มีอะไรละคุณเบคอนเราก็ไม่ต้องการแครอทจากเราละแล้วเราไม่ให้ละเพราะคุณเบคอนใจร้ายกับเราเกินไปอะเด้ นี่แล้วเราก็มาซื้อน้ำมันเลยเพราะเรากำลังจะออกจากที่นี่แล้วนั่นเองซื้อน้ำมันไว้ก่อนนะครับจังหวะนี้ แล้วก็มะเขือเทศไม่ใช่มะเขือเทศไอ้ง้อเป็นบลูเบอรี่กับสตรอเบอรี่นะใช่ละครับนี่สุดเจ๋งปลูกกันเลยดีกว่า ตอนกลางคืนนี้มีอะไรแปลกๆเสมอเลยนะมียาน ยู เอฟ โอ ด้วยทุกคนต้องเอาดอกไม้ให้เอเลี่ยนอ่ะ การขโมยของจากเอเลี่ยนจะทำให้คุณเป็นคู่แข่งของพวกเขา ความก้าวหน้าทั้งหมดที่คุณทำพวกเขาจะถูกลบอุ๊ยไม่ขโมยดีกว่า ขโมยเลยเป็นไงล่ะขโมยแล้ว อุ๊ยขโมยไม่ดีนะเด็กน้อยผิดศีล ได้เลยเขาจะถามว่าเราจะขโมยอะไรดีบาสุก้าเลยคุณทำร้ายเอเลี่ยนแล้วมันจะไม่กลับมาอ่าเอเลี่ยนจะจากเราไปมาเอาบาสุก้าให้เรานั่นเองดี เรามีบาสุก้าเลยเป็นไงล่ะนี่พอเราขโมยของจากเอเลี่ยนแล้วเราจะเขาจะให้เลือกนะครับระหว่างดอกไม้กับบาสุก้านั่นเองนี่เราได้ อาร์ พี จี มาแล้วอยากได้มะพร้าวอุ้ยแครอทตัวโตเวลาอุ้ย อุ้ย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 ตัวเบลิ่มอุ้ยโอ้โหชนเลือดจะลดเลือดลดจะตุยจะตุยจะตุยแล้วโอ้โหโอ้โห โอ้ยวิ่งวิ่งโฉบอุ้ยโอ้โหเราต้องเข้าบ้านแล้วเราต้องเข้าบ้านแล้วโอ้โห ตายจนได้อะดิ สุดท้ายแล้วก็ตุยทุกคนแล้ววันนี้ก็โอเคนะครับทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญและเป็นเด็กดีนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบายฟิวคนอื่นเขารอดกันแล้วเราก็ตุยบ้างนะครับ